โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา ให้เบอร์นะครับผมเบอร์หาเงินนะครับผม True Wallet ได้20 บาทนะครับ ชวนเพื่อนนะครับผมชวนผมเลยนะครับผมเบอร์2เบอร์ใต้ลิงก์คลิปผมเลยนะครับผม ชื่อผู้ใช้นะครับผมก็อย่าลืมใส่ BUDDY ด้วยนะครับผมถ้าไม่ใส่ไม่ได้20 บาทนะ ต้องใส่นะครับผม BUDDY นะครับผม ให้ใส่นะครับผม ใส่แล้วได้20 บาทเลยนะครับผมผมมี2เบอร์ ถ้าคุณชวนผม2เบอร์นั้นนะครับผมคุณก็จะรับไปเลย40 บาทเลยนะครับผม แล้วก็ผมก็จะไปชวนคุณคืนนะครับผมคุณก็จะได้อีกเป็น80 บาทเลยนะครับผมBUDDY นะครับอย่าลืมใส่กล่อง ข้อความนะครับผมมันก็จะบอกว่าข้อความนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ